Passive Income ก็เลยตาสว่าง เพราะว่าอยู่สิงคโปร์ สิบแปด ปีไม่ทำงาน ไม่ไม่ไม่ได้ทำงานอะไรคืออยู่เลี้ยงลูก พี่หมูบอกว่าแกตอนนั้นทำงาน เป็นผู้บริหารอะไรนะ
ไอ เอฟ ซี ที
ค่ะ เงินเดือนหกหลัก แกบอกว่าทางตัน แล้วเราเป็นแม่บ้าน กินใช้กับสามี สิบแปด ปี มันก็คงใกล้จะตัน <laughs> ก็เลยมาดูแล้วก็สมัคร แล้วก็ถามว่าขึ้น เอส บี เอ ทำยังไง ใช้เวลายาสีฟันขนาดเล็กหมดก็สมัครเลย ขึ้น เอส บี เอ ภายใน สิบสอง วัน
โอ้เยี่ยม
ก็จริงๆค่ะ จริงๆก็อายอะค่ะ เพราะไม่เคยขายของเลย พี่ปุ้นบอกต้องเอาแฟ้มไป เอาสินค้าไป แล้วทำไงดีวะ
<laughs>
ไม่กล้า ก็เลยเอาสินค้าทุกอย่างใส่กระเป๋า
หูย
กระเป๋าใบนี้
ปาด้า ปาด้าใบเท่าไหร่คะ
อันนี้ซื้อมาจากอิตาลีจำไม่ได้แล้วค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
เหยียบ
แล้วก็พี่ปุ้นบอกไม่ได้ต้องใช้กระเป๋า แล้วก็ใช้กระเป๋าแล้วนั่งรถไปลงที่หน้าโกลเด้นไมล์พอดี ถือกระเป๋าลาก ก็มองดูโกลเด้นไมล์จะทำยังไง ถ้าจะลากกระเป๋าเข้าไป แล้วถ้ามีคนเห็น เขาถามพี่หน่อยไปไหนคะ แล้วจะตอบว่ายังไงดี
เราจะบอกว่าไง
ก็ตอบว่ากำลังจะบิน จะไปสนามบิน
<laughs>
แล้วถ้าเขาเห็นเราทุกวันหิ้วกระเป๋าแบบนี้ แล้วจะตอบว่าบินทุกวันเหรอ ก็ไม่อายแล้วล่ะ ก็บอกว่าเออ ตอนนี้นะมาเป็นตัวแทนของ Unilever นะคะ ทุกคนเมื่อก่อนที่เห็นเราเขาจะออกมาสวัสดี แต่ตอนนี้เขาเห็นเราก็จะเดินเข้าร้าน ค่ะ แล้วไม่เป็นไร กลางคืนมีคนโทรมาปรึกษาเรื่องครอบครัว สามีตีเขาจะทำยังไงดีคะพี่หน่อย แล้วก็บอกว่าถ้าฉันออกไปหาเธอตอนนี้ สามีฉันก็จะตีฉันเหมือนกัน ใช้เวลาอยู่สักพักค่ะ ทำใจได้ ไม่เป็นไร คนอื่นก็ทำได้ น้องบีก็ทำได้ ก็เลยใส่เสื้อเดินตามหลังพี่บี น้องบี ดูพี่บี อธิบายสินค้ายังไง ยกกระชับหน้ายังไง แล้วก็พอได้สามเดือน ห้าพันหก ก็ไม่อายแล้วใส่เสื้อ Unilever เข้า Golden Mile เลย
<laughs>
ห้าพันหก
ตอนนี้รู้สึกสนุก
กี่บาทคะพี่หน่อยช่วยบอกหน่อย
เหรียญสหรัฐ
แสนสองนะคะแสนสองค่ะ
แสนสองนะคะ
เหรียญ
ไม่ใช่ห้าพันหกร้อยบาทนะคะ
ยู เอสสิงคโปร์
ใช่ ใช่ตอนนี้
ยู เอสสิงคโปร์
ตอนนี้สนุกกับงานค่ะ คุยกับทุกคนเลย พอขึ้นศาลคุยเรื่องธุระเรื่องศาลปุ๊บ ชวนสมัคร สมัครเลย แล้วก็แลกไลน์แลก Facebook เมื่อก่อนนะคะ บอกตรงๆไม่มี Facebook ค่ะ
อืม
ไม่มีไลน์ ไม่มี ไม่มีติด ไม่ติดต่อกับทางโลกเลย
อืม
คิดว่าไม่ต้องง้อใคร
อืม
แล้วพอมี Facebook พี่ปุ้นบอก อุ้ยหน่อยมีเพื่อนสามร้อยกว่าคนแล้ว ทำไมน้อยจัง หนูก็บอกว่าพี่เมื่อก่อนหนูไม่มีเพื่อนสักคนเลย จริงๆสนุกค่ะอยู่สิงคโปร์ชีวิตสนุกได้พูดคุยกับคนสิงคโปร์แต่ข้อเสียของคนสิงคโปร์อย่างหนึ่งคือเขาจะเขาจะกลัวตลาดการขายโดยตรง ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้เห็นว่าสินค้าเราดีจริงๆเขามีกำลังซื้อค่ะ
อืม
แล้วแต่ละคนไม่ใช่ซื้อคนละกล่องนะคะเขาซื้อสั่งเป็นสองสามลังเลย
อืม
พี่หน่อยบอกว่าสมัยก่อนพี่หน่อยดำ
ค่ะแล้วดีเขา ค่ะเมื่อก่อนหนูดำสามีเรียกว่าอีดำ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วตอนนี้จริงๆเรียกดำเรียกอีดำแล้วก็คือดำแบบเหงือกมันเขียวอะเนาะ
อืม
เออแล้วตอนนี้
จริงๆกิน Perfect Radiant ไปเท่าไหร่คะ
ค่ะ กินไปแค่กล่องแรกก็เห็นแล้วว่าเริ่มขาว
อื
ค่ะ
ม
ก็เลยมีแต่คนทักใช่ไหมคะ
คนทักคนที่บ้านก็เริ่มทักเมื่อก่อนขนาดทำผมทำอะไรค่ะเขาไม่ค่อยสนใจนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราล้ำหน้าเขาขาวล้ำหน้าเขา
ฝ้าจางเลยฝ้าจาง
<laughs> ตบมือให้ Perfect Radiant หน่อย
แล้วแล้วทำไมถึงไปเวียงจันทร์
ไปทำไมไปเวียงจันทร์คะไปไปเวียงจันทร์พรุ่งนี้
เออจริงๆ ค่ะจะไปพรุ่งนี้จะไปเวียงจันทร์กันคิดว่าตลาดเวียงจันทร์ถ้าไทยทำได้เวียงจันทร์ทำได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าคนเวียงจันทร์แล้วตอนสองปีที่แล้วหน่อยไปก็สังเกตชีวิตของคนที่นู่นเขารักสวยรักงามนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ผู้หญิงที่นู่นก็จะก็ต้องชอบผิวขาวกัน
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็เคยเห็นคลินิกพุทธิศักดิ์
อืม
มีสาขาที่ลาว
อ
อืม
ื
ก็คิดว่าของเราน่าจะตีตลาดได้
ม
อื
อ
ค่ะ
ื
ม
ม
วัน
ก็
วันนี้ปิดไปหนึ่ง เอฟ เอ ภายในวันเดียว
นี
ค่ะเมื่อวานก็ปิดภายในหนึ่งชั่วโมง
่ อืม
นี่
ก็ถ้ามีโอกาสไปสิงคโปร์ก็แวะไปเยี่ยมกันนะคะ
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป้าหมายเป้าหมายค่ะเป้าหมายเป้าหมายพี่หน่อยบอกเป้าหมายเลยตำแหน่งถัดไป
เป้าหมายเป้าเป้าหมายก็ อี บี เอ
เดือนไหนคะเดือนไหน
อีกสามเดือน
นี่
เอ
ปรบมือให้กับพี่หน่อยเลยค่ะสุดยอด